สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้อยู่กับคุณกรองแก้วชัยกฤษและดิฉันสุชาทิพย์จิรายุนนท์ค่ะ
ช่วงแรกวันนี้เราไปติดตามความเห็นนะคะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาให้พรบกู้เงินสองล้านล้านบาทขัดรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องไปศึกษาข้อกฎหมายปฏิบัติตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญกรณีการกู้เงินสองล้านล้านบาทพร้อมขออย่าใช้องค์กรอิสระหรือข้อกฎหมายเป็นเครื่องมือทางการเมืองสร้างความแตกแยกภายในชาตินางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลพร้อมปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีการกู้เงินสองล้านล้านบาทโดยได้มอบหมายนายพงเทพเทพกาญจนารองนายกรัฐมนตรีและนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไปศึกษาแนวทางตามข้อกฎหมายส่วนที่พรรคประชาธิปัตย์จะยื่นถอดถอนคณะรัฐมนตรีจากกรณีดังกล่าวนายกรัฐมนตรีขอความเห็นใจถึงเจตนาในการทำงานของรัฐบาลไม่ต้องการให้ใช้ข้อกฎหมายหรือองค์กรใดมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองซึ่งจะเป็นการเพิ่มความแตกแยกในสังคม
เราอย่าใช้การเมืองหรือเครื่องมือต่างๆเป็นเครื่องมือเพื่อให้เกิดความเอาชนะซึ่งกันและกัน เราน่าจะใช้เครื่องมือทางการเมืองให้เกิดความสามัคคี ให้เกิดการอยู่ร่วมกันในสังคมให้ได้สร้างสมดุลของกระบวนการในการตรวจสอบการทำงานแต่อย่าสร้างสมดุลด้วยการที่ห้ำหั่นจนไม่มีพื้นที่ให้กับคนอยู่อันคนที่ถูกรังแกหรือถูกถูกที่จะบนพื้นที่ต่างๆนั้นมันก็ต้องกลับมายืนสู้เราก็ไม่อยากเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราเจอเหตุการณ์อย่างนี้วนซ้ำแล้วซ้ำเล่ามา เจ็ดแปด ปีแล้วเราจะเป็นอย่างนี้กันอีกหรือวงจรนี้มันก็ไม่มีทางจบถ้าเราใช้คำว่าเมตตาธรรมเราใช้คำว่าให้อภัยกันแล้วใช้คำว่าเหลือพื้นที่ให้กับบางคนได้อยู่แล้วให้กลไกต่างๆเดินไปแล้วเชื่อว่าสังคมจะเป็นคนที่ตรวจสอบถ้าใครที่ไม่ทำดีในสังคมเป็นคนที่คิดร้ายในสังคมดิฉันเชื่อว่าประชาชนคนไทยจะประณามเขาเอง